Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast และนี่คือรายการ In Focus ครับ In Focus ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพูดกับนักกอล์ฟท่านหนึ่ง ซึ่งได้สิทธิ์จากการแข่งขันที่ถือว่ายากที่สุดรายการหนึ่งเลยนะครับ เพราะเป็น National Qualifier ของ Honda LPGA Thailand จากนักกอล์ฟที่แข่งขันทั้งหมดเลยเนี่ย เอาคนเดียวเท่านั้น ไปแข่งขัน Honda LPGA Thailand ปีนี้ปี 2021 แล้วคนนี้จบเป็นแชมป์นะครับ นั่นก็คือโปรพราวชเนตตีวรรณเสนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พราวสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
อย่างแรกขอแสดงความยินดีก่อนกับ National Qualifier ของ Honda LPGA หนึ่งเดียวเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยค่ะ
โอเคเอาเรามารู้จักกับโปรพราวก่อนดีกว่า พราวเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะครับ
เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุ9 ขวบค่ะ
9 ขวบตอนนั้นเริ่มที่ไหนเริ่มที่เชียงใหม่เลยปะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มที่เชียงใหม่ค่ะ
อือหือแล้วพอเริ่มแล้วเนี่ยได้เล่นสมัครเล่นไปเล่นรายการไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีเล่นแบบแข่งตามแบบตัวจังหวัดตัวประชาชนอย่างเงี้ยค่ะของจังหวัด
อือหือ
แล้วก็มีแข่งส่วนกลางบ้างบางครั้งค่ะ แล้วก็มีติดทีมชาติตอนอายุ14ค่ะ
อ่าฮะ turn pro
แล้วก็
มา turn pro ตอนไหนอะครับ
ไป turn pro ตอนอายุ16ค่ะ
โอ้ turn pro เร็วมากเลยแต่ว่าผมมารู้จักชื่อพราวตอนที่พราวเนี่ยไปอยู่ที่ทีมสิงห์พัฒนาขอนแก่นจากเชียงใหม่เนี่ยไปโผล่อยู่ที่ขอนแก่นได้ยังไงครับ
คือมีช่วงหนึ่งค่ะ คือมาที่แคมป์ขอนแก่นมีโค้ชมาค่ะเอียนคริกอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วเราก็อยากมาเราก็เลยลองมาแบบมาเข้าแคมป์ดูอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่าตอนนั้นเหมือนที่นี่มันเหมือนแบบพร้อมทุกอย่างอะค่ะคือมันมีที่พักให้มีแบบข้าวให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมีแบบที่ฝึกซ้อมที่ค่อนข้างที่จะแบบพร้อมมากค่ะแล้วก็มีห้องฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือพร้อมทุกๆอย่างเลยค่ะก็เลยคุยกับพ่ออะไรแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่ามาอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่าอาจจะพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นพี่เอ็กซ์ก็เลยรับพราวมาเป็นหนึ่งในนักกีฬาในโครงการ
ใช่ค่ะก็ฝึกซ้อมอยู่ที่สิงห์ปาร์คเนี่ยค่ะ
โอเคครับหลังจากนั้นก็แข่งอาชีพแต่ว่าเรามาเจอกันตอนที่พราวถือว่ามีผลงานดีที่สุดหรือเปล่าครับในการแข่งขันไทย WPGA ที่ Phoenix Gold Golf and Country Club
เทิร์นโปรมา ตั้งแต่เทิร์นโปรมาใช่ค่ะแมตช์นั้นจบอันดับดีที่สุดค่ะ คืออันดับที่2ร่วมค่ะ
อืม ฟอร์ม peak ขึ้นมาเลยแล้วก็ได้ไปแข่งขัน National Qualifier ของ Honda LPGA Thailand ที่สยามคันทรีคลับตอนนั้นเนี่ย พอด้วยฟอร์มแบบนั้นเนี่ยเราไปด้วยความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับก่อนที่ไปแข่งขัน
ความมั่นใจประมาณ 80% ค่ะ
อือหือ
คือเพราะว่ามัน คนที่ qualify ในวันนั้นนะคะใน2วันที่เราแข่งคือมัน มีค่อนข้างเยอะค่ะมี รุ่นพี่ที่เคยอยู่ LPGA มาก่อนแล้วก็มี ทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
ก็เป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะมีฝีมือกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบ มีเปอร์เซ็นต์หน่อยนึงที่แบบกลัวว่าเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ คือมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะก็เลยคิดว่าถ้าทำได้ดีแล้วมันผลงานที่ออกมาก็ถือว่าดีค่ะ
อือหือ ในการแข่งขันวันนั้นเนี่ย2วันนั้นนะครับอะไรคือช็อตที่ถือว่า เล่นได้ดั่งใจของพราวอะครับ
คือแมตช์ National Qualifier
ใช่ครับใช่ครับ
หนูรู้สึกว่า พัตอะค่ะ พัตเป็นอะไรที่เหมือนเป็นใจมากค่ะคืออย่างแมตช์ฟีนิกซ์ก่อนที่หนูจะมาแข่งแมตช์ที่สยามใช่ไหมคะ
อือหือ
แมตช์ฟีนิกซ์เนี่ย ถ้าเห็นกันก็จะมีหลายหลุมอยู่ค่ะที่หนูตีเข้าไปใกล้ค่อนข้างที่จะใกล้เป็นระยะที่ทำเบอร์ดี้แต่ว่ากลับทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
มีค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่ว่าแมตช์ ที่สยามเนี่ยคือต่างกันไปค่ะคือไม่จำเป็นว่าต้องตีเข้าไปใกล้เหมือนที่แมตช์ที่ฟีนิกซ์ค่ะแต่ก็ยังสามารถทำพัตเดียวได้เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเสียนะคะสามารถเซฟได้ตลอดเลยค่ะ
อืม แสดงว่า key สำคัญก็คือพัตได้แล้วก็พัตดีด้วย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆจุดเด่นของ พราวก็คือช็อตเดินทางที่ผมไม่ได้ตามดูใน ฟีนิกซ์ตลอด3วันเนี่ยก็เห็นว่าช็อตเดินทางค่อนข้างแน่นอนมากๆเลยวันที่ไปแข่ง National Qualifier มันยังคงเป็นคล้ายๆแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ จริงๆจุดแข็งหนูคิดว่าน่าจะเป็น ช็อต approach ด้วยค่ะ
อือหือ
คิดว่าตัวเองเป็นคน approach ลูก ระยะประมาณ120โดยใช้เหล็ก9เหล็ก8อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างที่จะแม่นนะคะ
อือหือ
ค่ะ
แต่เท่าที่เราได้เจอกันผมได้เห็นชเนตีมี routine ที่ไม่เหมือนใครเลย ก็คือไม่ต้องซ้อมสวิงจดปั๊บซัดเลยนี่มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วหรือยังครับ
เป็นมานานแล้วค่ะ ได้เล่นกอล์ฟมา ก็ทำแบบนี้มาประมาณ3-4 ปีได้ค่ะ3 ปีค่ะ3 ปี
มันมี ข้อดียังไงถึงเปลี่ยนจากคนที่ต้องซ้อมสวิงหนึ่งครั้งสองครั้งมาเป็นการตีจริงเลยทันที
คือหนูจริงๆตอนแรกมันมีคนบอกนะคะว่าทำไมถึงแบบไม่สวิงลมเนี่ยคืออยากให้หนูสวิงลมก่อนตีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คิดว่ามันจะช่วยแบบว่าลด ความผิดพลาดตอนตีไปแต่ว่าหนูอะ เวลาที่หนูซ้อมได้คือ driver หนูไม่ได้สวิงลมค่ะ
อืม
คือก็เลยรู้สึกก็เลยคิดว่าเราก็ลองตีแล้วก็ลองตีมาเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่สวิงลมแล้วคือผลที่ออกมาคือ มันถือว่าแบบดีค่ะก็คือเป็นจังหวะที่ สมมติว่าตอนนั้นหนูกำลังแบบเกรงอยู่อย่างนี้เนาะเหมือนกำลังจะจบนี้แล้วหนูก็เกรงอยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
มีอะไรไม่รู้ในหัวเยอะแยะอย่างเงี้ยมันบางทีถ้าหนูใช้เวลากับตรงนั้นนานเกินไปอ่ะ มันอาจจะทำให้หนูยิ่งคิดมากกว่าเดิมอะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ามั่นใจก็ตีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค หมายความว่าวิธีการคิดของพราวก็คือ routine เนี่ยแทนที่จะให้เวลากับการสวิงลมและทำให้สมองมันไปคิดเรื่องอื่นจนกระทั่ง โฟกัสหรือว่า ความสนใจเรามันไปอยู่เรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของเกมเราก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปเลยก็คือมุ่งมั่นจดปั๊บก็ตีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในหัวเราก็จะมีแต่
ใช่ค่ะ
ช็อต tee off กับกอล์ฟเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็น routine นะครับเพราะว่าแสดงว่าตอนซ้อมก็ไม่ได้สวิงลมเพราะฉะนั้นก็เอา routine ตอนซ้อมมาใช้ตอนจริง
ใช่ค่ะ
อือฮึ ก็ ดูแล้วได้ผลคิดว่ายังไม่น่าจะเปลี่ยนถูกไหมครับ
ไม่ค่ะก็มันจะมี
ก็
คือบางครั้งหนูจะแบบว่าอย่างหลุมแรกเนี่ยค่ะที่ต้องใช้ driver อันนั้นหนูก็ยังต้องสวิงลมอยู่เพราะว่าเราก็เหมือนเราก็ต้อง warm หน่อยแล้วก็ต้อง
อ่า
ขยับอะไรอย่างนี้หน่อยค่ะแล้วก็มีบางช่วงที่รู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ได้แล้วมันต้องแบบ ดึงตัวเองหน่อยก็สวิงลมเพื่อให้เกมมันช้าลงเพราะหนูเป็นคนที่เล่นเกมกอล์ฟค่อนข้างเร็วค่ะแล้วเวลาที่ยิ่งโมโหเนี่ยหนูจะยิ่งแบบเพิ่ม speed ของตัวเองเร็วขึ้นกว่าเดิม
อ่าฮะ
ก็สวิงลมในบางครั้งก็เหมือนเป็นการดึงตัวเองให้ช้าลงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแต่ routine คือไม่สวิงแต่ถ้าเกิดมีบางอย่างก็สามารถกลับมาดึงตัวเองเพื่อที่จะให้ มันเข้าอยู่ในโหมดที่พร้อมว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจมากๆนะเกมของตัวเองตอนนี้เนี่ยกำลังจะต้องไปเล่น Honda LPGA Thailand ทีนี้เนี่ยใน สนามสยามคันทรีคลับเนี่ยมันมีความคุ้นเคย กันมากแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าล่าสุดไปเล่นนะใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ไปซ้อมกันมาสักกี่ทีแล้วครับ
หนูเคย เล่นอยู่เป็นครั้งคราวค่ะคือเคย qualify National Qualifier ค่ะมา3 ครั้งแล้วค่ะตั้งแต่ปี 2019ค่ะ
อือหือ
แล้วก็เคยมีตอนที่ติด กอล์ฟสตรีอะค่ะก็คือกอล์ฟสตรีก็มีการมาซ้อมสนามนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตั้ง
ก็ค่อนข้างที่จะ คุ้นชินอยู่ค่ะเพราะว่าก็เล่นมาหลายรอบอยู่ค่ะ
อะไรคือจุดที่คิดว่าน่าจะเป็น Key Success Factor หรือว่าจุดที่ ช็อตแบบไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นให้ดีเพื่อที่ประสบความสำเร็จที่สยามคันทรีคลับโอคอร์สครับ
เราคิดว่าหลักๆคือบนกรีนเลยค่ะ
อือหือ
สำหรับหนูโอคอสคือจุดยากที่สุดก็คือบนกรีนค่ะ ถ้าเกิด on ไม่ถูกที่นี่ก็เป็นอะไรที่ยากแล้วค่ะ พัตด้วยสมมติว่าเราตีไม่
อืม
on แล้วเราชิปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะยากค่ะสำหรับหนู
โอเค ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
คือหนูอยากจะให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่หาประสบการณ์ให้ตัวเองค่ะเพราะว่า ตอนนี้หนูก็เพิ่ง turn pro มาได้แค่5แมตช์ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่น้อยมากแล้วก็ตอนนี้คืออายุแค่17ปีค่ะ
อืมอืม
ก็คือแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เข้ามาเล่นกับแมตช์ใหญ่ๆแบบนี้คือมีนักกอล์ฟระดับโลกมากัน เป็นจำนวนมากค่ะก็อยากให้เป็นแมตช์ที่เราหาประสบการณ์เอาอะค่ะ
ดีดีครับก็คือตั้งใจไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เต็มที่อย่างอื่นค่อยว่ากันเนอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าคงจะมีคน แหมเชียร์ชเนตีเยอะพอสมควรแน่นอนแต่ตอนนี้กลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจ นักกอล์ฟที่จะแข่งขัน Honda LPGA Thailand เนี่ยเขาจะต้องมากันเป็น bubble ก็คือเดินทางด้วยกันพักโรงแรมเดียวกันอยู่ด้วยกันตลอดไม่เจอกับคนอื่น แต่พราวเนี่ยจะต้องเป็นนักกอล์ฟจากเมืองไทยที่ต้องไปเจอพวกเขา มันจะต้องมีเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายหรือระบาดของโควิดจากคน local ที่จะต้องไปเล่นแมตช์นี้ยังไงบ้างครับ
คือเราก็มีมาตรการค่ะโควิด โควิด-19 แล้วก็มีการเป็น แบ่งเป็นห้องเป็นห้องแคดดี้กับนายแยกกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีการตรวจโควิดค่ะ
อือหือ
ในวันที่เราเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วก็วันที่เราออกจากโรงแรมค่ะวันที่เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมค่ะ
โอเค
แล้วก็มีการให้เราใส่แมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาค่ะ
อือหือ โอเคแต่อย่างน้อยเนี่ยคือเขามีการทำ PCR test ก็คือการตรวจโควิดแน่
ใช่ค่ะ
ๆมันต้องมีการเก็บตัวก่อนไหมครับก่อนที่จะเข้าไปแข่งขันนะครับ
คือแมตช์นี้เขาให้เป็น 10 day quarantine นะคะคือสมมติว่าอย่างหนูเช็คอินเข้าวันที่30ใช่ไหมคะ
ครับ
วันที่30คือเป็นวันที่เราต้องไปตรวจโควิด
อือฮึ
วันที่1พฤษภาคมจะนับเป็น day 1ค่ะก็คือเป็นวันแรกยาวไปจนเราก็จะอยู่ในโรงแรมแล้วก็แข่งตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่9ใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
วันที่10มันจะเป็น วันที่10พอดีค่ะวันที่10พฤษภาคมจะเป็นวันที่10ของ 10 day quarantine พอดีค่ะ แล้วก็เราก็จะเช็คเอาท์ออกได้วันที่11ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่า ถ้าตรวจ PCR test แล้วผ่านไม่มีปัญหาเรื่องติดโควิดก็จะต้องกักตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างน้อย10วันของคนอื่นก็อาจจะมาทีหลังแต่ของเราเนี่ยคือ10วันยาวๆแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แคดดี้แหละครับเท่าที่เขาประกาศมาแคดดี้นี่ต้อง quarantine ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แคดดี้เขาประกาศยังครับว่าจะต้องเป็นแคดดี้ส่วนตัวเขาไม่มีแคดดี้สนามใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาออกมาให้ต้องเป็นแคดดี้ส่วนตัวค่ะ
โอเค แอบถามถ้าบางคนที่เล่นแล้วไม่มีแคดดี้ส่วนตัวนี่คือต้องทำไงต้องลากเอง
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเห็นที่เขาแจ้งมาคือทุกคนต้องมีแคดดี้ส่วนตัว
โอเคครับ แล้วก็การเดินทางการอะไรเงี้ยครับก็ต้องเดินทางด้วย ยานพาหนะของเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
อือหืออือหือ ก็โอเคครับ ส่วน เรื่องอื่นๆกับการ เตรียมสภาพจิตใจล่ะเราต้องมีการเตรียมสภาพจิตใจอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ เกมเนี่ยผมเชื่อว่า เดี๋ยวพราวน่าจะไล่ทัน
ค่ะ พาว พาวกลัวว่าตัวเองพอเราไปเล่นจริงๆมันจะตื่นสนามตื่นแบบตื่นทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
คือ คือเขาเป็นนักกอล์ฟแบบว่าระดับโลกเราก็กลัวว่าเราจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีว่า
ครับ
หนูก็ต้องค่อนข้างที่ต้องดึงตัวเองให้แบบผ่อนคลายลงหน่อย ไม่ตื่นเต้นน้อยลงเนี่ยก็มีฝึกหายใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แคดดี้คือใครนะครับสำหรับน้องพราวครั้งนี้ครับ
พี่แมวค่ะ
อ๋อพี่แมนก็เป็นแคดดี้ประสบการณ์สูง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่แมนน่าจะต้องคุยกับพี่แมนบ่อยๆอ่ะจะได้ดึงความสนใจเรื่องความตื่นเต้นไปอยู่ที่อื่นซะแทน
ค่ะ
ครับก็โดยรวมคิดว่าช่วงที่เหลือเรากลับมาพีคทันเนอะ
ทันค่ะ
อือฮึก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าสนใจเป็นกำลังใจให้กับชเนตีนะครับสำหรับ หนึ่งเดียวที่อุตส่าห์ qualify จาก National Qualifier ของ Honda LPGA Thailand ระหว่างแข่งขันถ้าดูแล้วเป็นยังไงเนี่ยอาจจะโทรไปพูดคุยกันบ้างนะครับพราว
ค่ะ
ครับผมก็ All Thailand Golf Tour Podcast กับรายการ InFocus ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชียร์นักกอล์ฟไทยทุกคนรวมถึงแขกพิเศษของเราใน EP นี้ก็คือโปรพราวชเนตตีด้วยก็ขอให้ประสบความสำเร็จยังไงรายการนี้ไม่มีตัดตัวเพราะฉะนั้นมีรับตังค์แน่นอนขอให้ได้ตังค์เยอะๆแล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็นั่นคือ EP พิเศษนะครับเรารู้เรื่องของชเนตตีว่ามีที่มาที่ไปยังไงความยากในการ แข่งขัน National Qualifier และการเตรียมตัวรวมถึงมาตรการการป้องกันเรื่องของโควิดกับ Honda LPGA วันนี้ขอบคุณโปรพราวมากๆและลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ